เฮลั่นถูกหวยรวยทั้งอำเภอ เลขทะเบียนรถตู้มาตามนัด พร้อมรวมพลคนถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีป้ายแดง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยรวยกันทั้งอำเภอเลยนะคะ หลังส่องทะเบียนรถตู้ทีมแพทย์พยาบาลช่วยเข็นนะคะ หลังจากคนไข้หายจากโควิดกลับบ้านแต่รถสตาร์ทไม่ติดนะคะ เจ้าหน้าที่ ทีมแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ช่วยกันเข็นทะเบียนรถคันนี้นะคะ 2796 นะคะ ปรากฏว่า เฮงกันทั้ง อำเภอก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าถูกเป๊ะๆเลยนะคะ เลข ออกจริงๆนะคะ ทะเบียนรถนะคะ หลังจากผลการออกรางวัลที่1นะคะ ผลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกหมายเลข 292972 นะคะ ปรากฏว่า คอหวยนี่เฮกันเลยนะคะ เพราะว่า เลขทะเบียนรถดังกล่าวนะคะ คือ 2796 นี่นะคะ เข้าเป๊ะๆเลยนะคะ เฮงกันทั้งอำเภอสองพี่น้องแล้วก็เขตจังหวัดใกล้เคียงเลยนะคะ ว่ากันว่างานนี้เจ้ามือกระเป๋าฉีกไปตามๆกันเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ คอหวยบางคนถึงกับบ่นว่า เจ้ามือใต้ดินเอาเปรียบนะคะ อ้างว่าเลขชุดดังกล่าวเป็นเลขอั้นทั่วทั้งประเทศ ซึ่งมีการตกลง ก่อนซื้อว่าจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะคะ ส่วนคนที่ซื้อได้ทัน ก่อนตัวเลขจะดังนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีรับเงินได้เต็มก้อนนะคะ ส่วนคนที่ซื้อทีหลังก็ได้ครึ่งเดียวนะคะ ในขณะที่เลขพุ่มพวงนะคะ ครบรอบการจากไป 29 ปีนะคะ ปรากฏว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ได้เลขหน้าไปนะคะ คือ 292 นะคะ ในขณะที่มีคนถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ เป็นชาวจังหวัดระยองนะคะ เป็นผู้รับเหมาสาวดวงเฮง รับเงิน 6 ล้านบาทนะคะ หลังจากฝันเห็นเจ้าที่มายืนมอง เชื่อดลบันดาลให้ถูกรางวัลที่1นะคะ ซึ่งคนดวงเฮงรายนี้ชื่อนางสาวรพินศรียากุลนะคะ อายุ 44 ปีนะคะ บ้านเดิมอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แต่ปัจจุบันมาพักอาศัยอยู่ที่แคมป์ก่อสร้างหนองน้ำเย็นซอย 1 ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เลขที่เธอถูกนะคะ เธอบอกว่าเธอฝันเห็นชายชราใส่ชุดขาวยืนอยู่ข้างศาลเจ้าที่ในแคมป์ที่พักนะคะ โดยชายคนดังกล่าว ไม่ได้พูดอะไรได้แต่ยืนจ้องไปที่รถยนต์ของเธอนะคะ เมื่อตื่นมานะคะ เธอก็เลยไปซื้อเลขทะเบียน 5617 แต่ไม่มี ก็ได้เลข ลงท้าย 972 นะคะ ก็ชอบก็เลยซื้อมา ก็ปรากฏว่าถูกรางวัลที่1รับเงินไป6ล้านนะคะ เงินที่ได้เธอก็จะนำไปใช้หนี้แล้วก็ช่วยเหลือญาติพี่น้อง แล้วก็ ทำงานรับเหมาก่อสร้างต่อไปนะคะ ส่วนอีกรายหนึ่งนะคะ เป็น เจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์นะคะ ดวงเฮงถูกรางวัล6ล้านบาทนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบแต่ถูก1ใบนะคะ รับเงินไป6ล้านบาท ซึ่งคนนี้นะคะ ชื่อนางสาวตรีนุชจำปาเทศอายุ 23 ปีนะคะ เป็นเจ้าของร้านซ่อมจักรยานยนต์ใน เทศบาลตำบลสังคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ โดยเธอเปิดเผยว่าตอนเช้าตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดหลุม อำเภอสังคม แล้วก็ได้แวะซื้อลอตเตอรี่ที่จากแผงประจำนะคะ ตั้งใจจะซื้อเลข 72 จึงได้หยิบจากแผงมา2ใบติดกระเป๋าไว้จนกระทั่งช่วงบ่ายเดินทางไปที่ร้านเสริมสวยทำเล็บเพื่อเพื่อนรุ่นพี่นะคะ จังหวะ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกพอดีปรากฏว่าตรงกับเลขที่ซื้อไว้คือ 292 972 รู้สึกดีใจมากนะคะ เลยก็นำมาลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ สำหรับเงินที่ได้เธอจะนำไปใช้หนี้ให้ย่าแล้วก็แบ่งเงินไว้ต่อยอดธุรกิจจำนวนเงินนะคะ นี่คือเรื่องของคนดวงเฮงนะคะ ในขณะที่อีกรายหนึ่งนะคะ เป็นหนุ่มชัยภูมิทำงาน ที่กรุงเทพนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ แล้วก็เดินทางไปร่วมงานศพน้องชายที่บ้านเกิดนะคะ พอหวยออกโชคดี ถูกรางวัล 12 ล้านไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ โดยคนดวงเฮงรายนี้นะคะ ชื่อนายสุทินท่าพิมายอายุ 46 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 11/3 หมู่ 1 บ้านหนองบัวโคก อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ถูกรางวัลที่ 1 หมายเลข 292972 จำนวน 2 ใบรับเงิน 12 ล้านนะคะ ซึ่งเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะ มีภรรยาและก็ลูกสาว1คนก่อนหน้าที่จะถูกรางวัลได้เดินทางกลับบ้านเกิดที่ชัยภูมิ เพื่อมางานศพน้องชาย ซึ่งเผาในวันที่1นะคะ โดยได้ซื้อลอตเตอรี่จากกรุงเทพ2ใบ เขาชอบเลข 972 เป็นเลขที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ ขณะช่วยกันเก็บ ข้าวของส่งวัดได้ แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลนะคะ แต่ คิดว่าตัวเองถูกแค่เลขท้าย3ตัวเท่านั้นนะคะ พอมาตรวจปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึง2ใบนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเงินที่ถูกรางวัลจะจัดเป็นสัดส่วนแบ่งให้พ่อแม่ไว้ใช้แล้วก็ จะเก็บไว้นะคะเขาก็ยังทำงานเหมือนเดิมเขาบอกอย่างนี้นะคะนี่คือเรื่องของคนดวงเฮงดวงดีนะคะ นี่เลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ในขณะที่คนดวงเฮงอีกรายนะคะคือนางอวนอ่อนนะคะทองสำริดอายุ53ปีชาว อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งเปิดร้านขายส้มตำนะคะ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.วารินชำราบนะคะ เธอถูกรางวัลที่1นะคะรับเงิน6ล้านบาทนะคะโดยแม่ค้ารายนี้บอกว่า เธอเป็นคน ตำบลป่าโมกอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มาเปิดร้านขายส้มตำอยู่ที่เยื้องโรงพยาบาลวารินชำราบมานานหลายปีแล้วและแต่ละงวดก็จะซื้อเพื่อเสี่ยงโชคอยู่เป็นประจำนะคะ และในงวดนี้นะคะ เธอซื้อเลขดังกล่าวจากความฝันว่าเดินขึ้นที่สูงเหมือนขึ้นไปบนสวรรค์และหลังจากนั้นก็ได้ถูกรางวัลที่1จริงๆนะคะ เธอบอกว่าเงินที่ได้เธอจะเอามาปรับปรุงร้านแล้วก็ เอาไว้ใช้จ่ายใน การทำบุญแล้วก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวนะคะนี่คือเรื่องของคนดวงเฮงนะคะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านนะคะและงวดนี้นะคะเลขต่างๆที่เป็นเลขดังนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งนะคะที่จุดขอปู่พญานาคนะคะ เด็ดมากแม่นมากนะคะเข้า8งวดติดแล้วนะคะเป็นที่รู้จัก คือฮามากนะคะตอนนี้ดังมากในโลกโซเชียลนะคะ ถ้าพูดถึงเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนี่เจ้ามือนี่เรียกได้ว่าจะอั้นเลยนะคะ ในขณะเลขพุ่มพวงก็โดนนะคะโดนเลขหน้านะคะ29ปีครบรอบวันจากไปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ออกเลขลอตเตอรี่292นะคะจากไป29ปีแล้วค่ะในขณะที่เลขรถ ของคนป่วยที่หายจาก โควิด -19 นะคะที่สตาร์ทไม่ติดนะคะจะกลับบ้านรักษาโควิดหายแล้วจะกลับบ้านแต่สตาร์ทไม่ติดนะคะ ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหลายๆคนมาช่วยกันดันช่วยกันเข็นจน รถสตาร์ทติดนะคะปรากฏว่า เลขทะเบียนดังกล่าวออกจริงๆนะคะเฮงกันทั้งตำบลทั้งอำเภอเลยนะคะที่สุพรรณนะคะนี่ก็คือรวมเลขเด็ดเลขดังในงวดนี้ที่เขาถูกเขารวยถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ